กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของสาเหตุของการที่ BLACKPINK ไม่ Comeback นะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า คิดว่าสาเหตุที่ทำให้ BLACKPINK คัมปีละครั้งคืออะไรกันแน่นะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ผมคิดว่าที่ come ได้แค่ปีละครั้ง หลักๆเลยคือทำเพลงได้ช้าครับ อย่างเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนด้วย หาคนทำงานด้วยยากไม่ไว้ใจใครง่ายๆ จึงหาคนมาทำเพลงให้ถูกใจยาก มันก็เลยช้าครับ ส่วนเรื่องรัฐบาลผมว่าก็มีผลกระทบกับบริษัทในรูปแบบต่างๆ แต่ไม่ใช่เรื่อง come ไม่บ่อย เพราะมันเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ความคิดเห็นที่2นะครับผม ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เพราะปกติ YG มันก็ให้ศิลปิน come ช้าอยู่แล้ว เป็นมานานแล้วด้วย แต่ถ้าถามว่ามีผลกระทบอะไรไหม ก็ต้องบอกว่ามีบ้างในแง่ของธุรกิจ ส่วนเรื่องของ BLACKPINK ที่ come ช้า เพราะเหมือนค่ายเปลี่ยนแผนนะ จริงๆ ถ้าไม่ติดโควิด เมษานี้ตามจริง BLACKPINK น่าจะ come ไปแล้ว ความคิดเห็นที่3นะครับผม เรื่องการ comeback ของ BLACKPINK อยู่ที่ YG เป็นหลักเลย ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะต่อให้ไม่เกิดเรื่องเหมือนปีที่แล้ว BLACKPINK ก็ come ปีละครั้งเหมือนเดิม ตอนปี 2017 ให้มาเพลงเดียวยังมีมาแล้วเลย ใช้ได้เหรอ เอาจริงๆ ทั้งที่ให้ข่าวมาตลอดว่าจะปีละ2ครั้ง ตั้งแต่ยังไม่เกิด ถ้าเป็นนักลงทุนคงให้ความเชื่อถือยาก รูปที่น้องเจนอัพว่าอยู่ในสตูดิโอ ซึ่งไม่รู้ว่ารูปนานแล้วหรือยัง หรือเป็นรูปเมื่อวานนี้ แต่ถ้าเป็นรูปเมื่อวานนี้เราคงรู้สึกช้ำหนักเลย เพราะมันอาจตีความได้ว่าน้องเพิ่งอัดเพลงกัน ซึ่งช่วงเวลานี้เราควรได้เห็นข่าวการ come หรือมิวสิกวิดีโอ ไม่ใช่การเข้าห้องอัด ถ้าใครจะแย้งว่าเพราะอีโรคหรือต้องรอตลาดอเมริกาก่อน ต้องขอบอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แล้วไอ้ข่าวว่าจะ come ช่วงต้นปีคืออะไร มีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วด้วยซ้ำ หลายวงยัง come ได้เลย ในค่ายเองก็ด้วย ตอนนี้คือปล่อยเบอร์เลย ถ้าในเมื่อจะปล่อยพร้อมตลาดอเมริกายังไม่ได้ ทำไมไม่ลองลงทุนในบ้านตัวเองให้เต็มที่ไปเลยล่ะ ในเกาเนี่ยช่วงนี้ก็ทุ่มไปเลยสิ ไปดูความคิดเห็นตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างนะฮะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตอน YG ให้ข่าวตอนนั้น สถานการณ์มันยังไม่เลวร้ายขนาดนี้ อย่างไทยยังมีผู้ติดเชื้อแค่1คนเองมั้ง อีกอย่าง YG เคยออกมาให้ข่าวแค่ครั้งเดียวเองนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงปลายปีที่แล้ว หรือต้นปีนี่แหละ ที่บอกว่า BLACKPINK จะ come ช่วงต้นปี ที่เหลือคือสำนักข่าวต่างคาดการณ์เอง ผมมองว่าแผนมันเปลี่ยนตอนที่เชื้อมันระบาดหนักทั่วโลก เลยต้องชะลอการ come ไปก่อน แล้วยิ่ง BLACKPINK ที่ปกติก็ไม่ได้ come บ่อยอยู่แล้ว ซึ่งถ้า come แล้วได้โปรโมทแค่ที่เก่า คิดว่าค่ายคงยังไม่ทำอ่ะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวคิดว่าที่ comeback ได้ช้า เพราะยังหาเพลงเจ๋งๆ ถูกใจอย่างไม่ได้ คือเท็ดดี้เป็นโปรดิวเซอร์ของ BLACKPINK ซึ่งหน้าที่หลักของพี่แกไม่ได้ดูแลแค่สาวๆวงเดียว แต่ต้องดูแลค่ายย่อยของตัวเองอีก เอาง่ายๆว่าก็มีโซมีแน่ๆล่ะที่อยู่ภายใต้การดูแลของแก และน่าจะมีศิลปินคนอื่นอีกแหละจำไม่ได้แล้ว ส่วนการทำเพลงที่ทำแล้วออกมาปังๆ เราว่ามันถูกคัดเลือกจากคนที่เกี่ยวข้องมาจากหลายๆเพลง อย่าง 4D เห็นว่าเพิ่งเป็นเพลงที่มาทีหลังด้วยซ้ำ ทั้งที่ See You Later Forever Young เป็นเพลงที่มีมานานมากแล้วด้วยซ้ำ Forever Young ที่เคยมีคนได้ยินตั้งแต่ปี 2015 สมัยยังไม่เดบิวต์สาวๆก็บอกเองว่าเป็นเหมือนลูกๆของเรา คืออยู่ด้วยกันมานานมากแล้ว ก็จะถูกปล่อยออกมา นี่ยังคิดว่าอย่างสองเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีมากๆ แล้วสำหรับเราและบิงใช่ไหมล่ะ แปลว่าการที่เราฟังเพลง Syntax ของ BLACKPINK แล้ว บอกว่ามันดีมันเจ๋ง มันเพราะมากแล้ว แต่เหมือนหูและ taste ของหยาง รวมถึง BLACKPINK ด้วย มันไปไกลกว่านั้น เราว่าเหมือนเขาต้องการปล่อยเพลง title ออกมาแบบให้มัน Impact ไปเลย เพราะตอนหายไปมันนานมาก 4D กลับมาด้วย taste ของสาวๆที่เลือกเพลง title เอง และประสบความสำเร็จมาก มันทำให้มาตรฐานถูกยกขึ้นไปอีก KTL ทำได้ดีขึ้น เพลง Syntax ก็ดีขึ้นกว่า Square Up ทุกเพลง โชว์ skill ที่พัฒนาขึ้น และกลับมารอบนี้ที่เรารอกันมากกว่า 1 ปี ค่ายน่าจะต้องเล่นใหญ่ และสาวๆก็คงต้องทำผลงาน เพื่อยกระดับมาตรฐานตัวเองขึ้นไปอีกแน่ๆ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจบิงหลายท่านได้พูดไปบ้างแล้ว ว่าหลังจาก 4D ที่ทำให้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแล้วทำให้มีสินค้าหลายแบรนด์ดีลกับ BLACKPINK เยอะมากเป็นเท่าตัวเลย เขาต้องการใช้ประโยชน์จากการปล่อยผลงานเพลงของ BLACKPINK อยู่แล้ว ดังนั้นถ้า comeback เมื่อไหร่เราก็จะเห็นงานจาก BLACKPINK ที่ดีลกับแบรนด์ต่างๆไว้ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดละ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เอาจริงๆนะ BLACKPINK จะออกเพลงกี่เพลงต่อปี ผมไม่ซีเรียสไม่สน ขอแค่ปังๆ แต่ค่ายนี่แหละตัวทำให้คาดหวัง ค่ายนี่แหละที่ออกมาบอกว่าจะทำนั่นทำนี่ ค่ายนี่แหละที่บอกว่าปีนั้นจะมีหลาย MV ค่ายนี่แหละที่บอกว่ามาจิมักซอรอมเป็นของขวัญ ค่ายนี่แหละที่ออกมาบอกว่าจะมีโซโล่ทุกคน แต่จนตอนนี้ก็ไม่มีใครมาเพิ่ม ค่ายนี่แหละที่บอกว่าจะ come สองครั้ง สาวๆนี่แหละที่ขอ come สองครั้ง ถ้าไม่มีปัจจัยด้านบน ผมอาจจะไปอวย YG เรื่องคุณภาพนะครับ แต่พอมันมีปัจจัยด้านบนแล้ว ขอไม่อวย YG ดีกว่า ถ้าจะมาอ้างค่ายมีปัญหา ปี 2017 ตอนมาจิมักซอมล้อม ที่มารอบเดียวแล้วหายไปเลยสาวๆเคยออกมาบอกว่าว่างทั้งปี จะแก้ตัวยังไงดีครับ ถ้าไม่ใช่เพราะค่ายตั้งใจดองสาวๆ เอาจริงก็ไม่ต้องอะไรมากนะ ที่คำช้าคำน้อย ก็เพราะระบบบริหารใน YG นั่นแหละ ที่มีปัญหาทุกอย่างขึ้นอยู่กับอย่างคนเดียวมากเกินไปทำงานแบบระบบครอบครัว เหมือนไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ รอดมาได้ขนาดเนี้ยก็บุญขนาดไหนแล้ว ไปลองสังเกตดูดีๆ ศิลปินที่ออกจากค่ายนี้มีมากมายขนาดไหน คนเซ็นเข้าก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะทำอะไรชอบติสแตก พองานออกมาไม่ถูกหูก็ไม่ปล่อยให้คำ อีกเรื่องคืองกจัด อะไรที่ลงทุนแล้วกอบโกยเงินไม่ได้เต็มที่ ไม่มีทางปล่อย ที่ค่ายมันรอดมาได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะเพลงดีอย่างเดียวจริงๆ BLACKPINK เองก็เถอะ เดี๋ยวอีกหน่อยคงมีคนไม่ต่อสัญญาแน่ๆ คนที่บทบาทน้อยและโดนลืมนะ อีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม อาจจะยาวหน่อย อันนี้ผมวิเคราะห์ในมุมมองของผมนะ สาเหตุหลักๆ คือเรื่องเพลง และการบริหารเกิร์ลกรุ๊ปของค่ายที่ค่อนข้างหัวโบราณ ไม่พัฒนา และยึดติดกับเท็ดดี้มากเกินไป ทุกวันนี้ที่ไม่ได้ comeback เพราะงานยังไม่ดีพอ พูดง่ายๆคือเพลงไม่เสร็จ หรือมีขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่ YG คิดว่ายังไม่ดีพอเลยไม่ให้ comeback ไม่เกี่ยวกับโควิด-19 หรือปีที่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับข่าวเช้าเลย ทำไมถึงคิดอย่างนั้นเหรอ สังเกตจาก Treasure ที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เดบิวต์เหมือนกัน ทั้งๆที่รายการจบและได้สมาชิกฟอร์มวงเสร็จตั้งแต่กุมภาปี 2019 แล้ว ซึ่ง Treasure เหมือน BLACKPINK ตรงที่กระบวนการทำเพลงขึ้นอยู่กับ PD ภายในค่ายของ YG แล้ว YG ประกาศมาแล้วว่าจะไม่ให้ทำเพลงกันเอง ซึ่ง PD ก็มีไม่เยอะ และหลายๆ คนก็แก่แล้ว BLACKPINK มีเท็ดดี้คนเดียวที่เขียนเนื้อเพลงและทำนองให้ คนคนเดียวจะเขียนเนื้อเพลงให้ดีทุกเพลงมันยาก และอย่างที่บอกเท็ดดี้ก็แก่แล้วเหมือนกัน ในอดีตก็เขียนเพลงดังๆไว้เยอะ มันก็มีวันหมดไอเดียเหมือนกัน ต่างกับ Winner iKON สองวงนี้มีแนวทางชัดเจนในเรื่องของการทำเพลง สมาชิกวงคิดว่าโอเคก็ได้ปล่อย ไม่ต้องพึ่งคนในค่าย และทั้งสองวงก็ยังมีเด็กไอเดียอะไรใหม่ๆ เยอะกว่าแน่นอน Winner iKON แต่งเนื้อเพลงและทำนองเองทุกเพลง พอทำสองขั้นตอนนี้เสร็จก็เหลือแค่การเรียบเรียงทำนองใหม่และดนตรี ซึ่งตรงนี้ PD ในค่ายก็ลงมาช่วย แค่นั้นจบ PD ในค่ายไม่ได้แต่งเพลงเก่ง เขาแค่เก่งในด้านเรียบเรียงเพลง ด้านดนตรีแค่นั้น คนที่แต่งเพลงได้คือคนที่มีพรสวรรค์จริงๆ แบบ GD BI ซึงยุน มิโน บ๊อบบี้ พวกนี้คือแต่งเพลงได้เป็นเรื่องปกติ GD กับ BI เนี่ยแต่งเพลงให้วงทุกเพลงที่ปล่อยออกมา โดยเฉพาะ BI แต่งให้ iKON ทุกเพลงตั้งแต่เดบิวต์ พอมีเพลงก็ได้ comeback ต่างจาก BLACKPINK ที่ต้องรอเพลงจาก PD ภายในค่าย ใน spoil เป็น tracklist ของวินเนอร์กับไอคอน วินเนอร์มิโนซึงยุนซึงฮุนจะเขียนเนื้อเพลงกันทุกเพลงวง ส่วนใหญ่จะเป็นซึงยุนกับมิโน เพลงไหนที่ซึงยุนแต่งจะมีมิโนกับซึงฮุนเขียนเนื้อเพลงอยู่ด้วย เพราะเป็นแรปเปอร์ ไอคอนทุกเพลง BI เขียนเนื้อเพลงและทำนองเองทุกเพลง บ๊อบบี้จะเขียนแค่ท่อนแรป ซึ่งบ๊อบบี้ก็แต่งเพลงเอง อัลบั้มโซโล่บ๊อบบี้ก็เขียนเองทุกเพลง กลับมาที่ BLACKPINK เพลงทุกเพลงของ BLACKPINK เท็ดดี้เขียน มาตรฐานเพลงกับความสำเร็จของ BLACKPINK ก็ค่อนข้างสูง ขั้นตอนในการทำเพลงและปล่อยเพลงล้วนขึ้นอยู่กับคนใน YG ทั้งหมด เพลง BLACKPINK สาวๆไม่ได้เขียนเอง ไม่ได้เขียนเองไม่ได้ แต่อาจไม่ดีพอกับความต้องการของ YG และมาตรฐานของวง ซึ่งหน้าที่ในการเขียนเพลง YG ค่อนข้างยึดติดกับเท็ดดี้ตั้งแต่ 2NE1 ถึง BLACKPINK เท็ดดี้เขียนเพลงให้เกือบทุกเพลง YG คงไว้ใจในเท็ดดี้มาก และคงคิดว่าไม่มีใครเขียนเพลงให้เกิร์ลกรุ๊ปในค่ายได้ดีไปกว่าเท็ดดี้อีกแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ